สวัสดีครับทุกคน พบกับผมนะครับสอสำราญดี channel นะครับวันนี้ เราอยู่กันที่อำเภอละหานทรายนะครับ เกี่ยวข้าวยืนหมดครับเหลือแต่ข้าวล้มครับพี่น้อง เรื่อยๆครับ เก็บช้าๆเก็บเนียนๆครับ ดูครับ นาเจ็ดไร่ครับลมทั้งทุ่งครับ ฟางลงกลางร่องสวยๆครับ เอาใจรถอัดฟางครับ <coughs> ข้าวสวยๆหนาๆเลย เดินหน้าอย่างเดียวครับไม่มีถอยครับ สอสำราญดีเราจัดให้ครับ ได้ทุกสภาพข้าวครับดูครับ น้ำมีน้ำนะครับก็จะเลี้ยวง่ายนิดหนึ่ง นะครับแต่ว่าขี้ตมเยอะไปหน่อย นะครับมันก็จะลื่นนะ ลื่นเกิน บางทีก็บิดไม่ไปครับ มาดู ขับโดยเสียตาลครับเสียตาลครับพ่อลูกอ่อน ครับ <coughs> เรื่อยๆครับ ทุ่งนี้เนื้อ อยู่เราสองคนกับพี่กับพี่ใหญ่ครับ ได้ข่าวว่าพี่ใหญ่นะก็เกี่ยวสามวันแล้วนะนาสิบไร่ไม่เสร็จสักทีนะครับ คนขับขับคนเดียวครับเจ้าของขับเองครับลูกน้องไปเลือกตั้งไม่มาเลยครับ รถก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีมงานเราก็มาคันเดียวครับปีนี้ นะครับมาเกี่ยวข้าวนะครับทุ่งละหานทรายนะครับอยู่ในเขตโคกไม้แดงนะครับใคร นะครับที่อยู่ใกล้ๆแถวที่แถวๆนี้นะครับก็เรียกใช้บริการได้นะครับ ทีมงานสอสำราญดีนะครับ ช่วงนี้ก็ รถอัดฟางครับก็เริ่มออกให้บริการแล้วนะครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อได้นะครับทางเพจนะครับสอสำราญดีของเรา นะครับแล้วก็นี่ครับ เกี่ยวข้าวครับเกี่ยวข้าวนะครับช่วงนี้ก็กำลังเกี่ยวอยู่ ที่ละหานทรายนะครับแถวโคกไม้แดงครับโคกตะเคาะนะครับ ก็ติดต่อเรียกใช้บริการได้แล้วกันนะครับ ข้าว ล้มนะครับหนาๆนะ สูง ปีนี้ถือว่าไม่สวยนะ ต้นข้าว พี่น้อง สูงกว่าหัวผมนะนี่ นะครับ ทุ่งนี้นะแต่ถือว่าไม่สวยนะครับปีนี้ เดี๋ยวให้ดูให้ดู พี่น้อง กับกล้องไงวะ นะครับ เนี่ย เนี่ยผมยกสุดมือแล้วนะเนี่ย นะครับ ความสูง เมตรเจ็ดสิบได้นะ <coughs> ความยากอยู่ระดับแปดนะครับความยาก นะครับที่มันยากก็คือต้นมันยังเขียวอยู่ นะครับตรงนี้ นู่นน่ะตรงนั้นน่ะ โคตรเขียวเลย นะครับเวลาต้นมันเขียวแล้วมันก็จะเกี่ยวยากนะครับมันเหนียว นะครับตัดจะไม่ค่อยขาดนะครับ แล้วก็พันนะครับพันออเกอร์นะครับ ขนาดเกลียวดันนะเกลียวดันก็ยังพันอ่ะ คนขับต้องเรียกว่าใจเย็นมากๆเลย ถ้าดันพวกคนขับใจร้อนนะ ดันเอาดันเอาก็พันมันก็ติดปากติดคอ นะครับ คนขับของเราก็ถือว่า ประสบการณ์พอสมควรนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทีมงานนะครับส.สำราญดีของเรานะครับ ก็มีงานครั้งคราใดนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเกี่ยว งานอัดฟางนะครับ หรือว่างานดินนะครับ เรามีบริการนะครับ ครอบคลุมนะครับทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูทางนู้นดีกว่า นะครับ <coughs> เกี่ยวข้าวตามรวง นะ ได้ไปแล้วนะครับเมื่อกี้อุ้มหนึ่งนะครับ ตรงนี้ลงแปลงใหญ่เลย <coughs> นะเล็กๆเมื่อกี้นะ ได้อุ้มหนึ่งไปละ ดูให้ดูครับฟางลงกลางร่องสวยๆครับ นี่ถ้ามีแบบเรียกว่าอะไรแทรกเตอร์อัดฟางอ่ะ รถอัดฟางตีนตะขาบอ่ะโอ้สบายเลยครับ เพราะว่าปีนี้นะครับน้ำมาช้า นะครับน้ำมาช่วง ข้าวออกรวงแล้ว หลายพื้นที่นะครับมันก็จะมีน้ำนะครับแล้วก็หลายพื้นที่น้ำท่วมนะ <coughs> มาดูครับ เกี่ยวข้าว นี่นี่เห็นไหม ดูพี่น้อง เงยขึ้นมาพ้นน้ำนิดเดียวเองอะ ตัวนี้ซึ่ง เกี่ยวยากมากเลย นะครับสำหรับมือใหม่นี่โอ้โห ไปไม่เป็นอ่ะ มาดู ของเรานะครับคนขับ <coughs> ดันไม่มีถอยเลยครับพี่น้อง ปีหน้าก็จะจัดเกลียวดันให้เขาหน่อย เขาขอมานะครับปีนี้เกลียวเดิมนะครับต่อต่อใบเกลียวนะครับก็ยังมีพันนิดนึง นะครับเกิดจากการใช้งานแล้วมันก็สึกหรอนะครับ อ่าใบเกลียวมันสึกนิดนึงนะครับก็เลยพัน นะครับ ปีหน้าก็เลยว่าจะจัดเกลียวดันให้เลยนะครับ เก็บแบบเนียนๆครับ ปีนี้ถือว่าข้าวบางนะ ปกติทุกปีเนี่ยข้าวหนาตึบเลย ดันไม่ไปไม่มา เดินขนาดนี้ไม่ได้หรอกข้าวหนากว่านี้อีก นี่ครับ เกาะยอดเอาครับ แหมเห็นกล้องแล้วก็ดันเอาดันเอา ไอ้นาย ครับ โอ้ skill การดันครับ แหม มันเลยทีเดียวครับ พี่น้อง เดินตามได้ไม่ทันอ่ะ เอ็มดันสุดอ่ะน้อง โอ้โห ดูดิ ดูมันเข้าดิ นี่ครับ สอสำราญดีครับยินดีบริการนะครับ ใช้บริการได้นะครับ งานเรา เดี๋ยวมาดูครับสวนรวงครับ ตอนนี้ก็ตามรวงอยู่ พอได้อยู่ นี่ครับ เนียนเนียนเนิบๆครับ ไปแล้วครับ ตรงนี้ก็จะสวนรวงนิดๆนะ ครับตู้ก็จะ เสียงจะโหลดๆนิดหนึ่งเราแต่งตู้เบามาแล้ว ครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับวันละสิบห้าไร่นะครับสำหรับข้าวล้ม ลงงานนะครับแปดโมงนะครับเลิกงานประมาณ ห้าถึงหกโมงเย็น ก็คือพระอาทิตย์ตกดินนะครับก็ให้หยุดละนะครับในเขตแถวนี้นะ ทุกเจ้าเลยนะที่ผมมาเกี่ยวนะครับทุกปีเลย นะครับ อย่างเก่งก็คือถ้าเหลือหนึ่งนานะครับไม่เยอะนะครับก็สู้ให้เสร็จก็คุยกับเจ้าของนา ก็พอได้นะครับแต่ถ้าเหลือเยอะนะครับ แต่หรือว่าบางทีเจ้าของนาบางคนก็ไม่ยอมเลย พอค่ำพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บก็ให้จอดเลยนะครับ ตรงนี้แต่ก็พอได้นะครับ ราคาก็ได้นะครับราคาเกี่ยว นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ นี่ครับ เจ็ดไร่นะครับนาวิ่งใหญ่ตัวนี้ น่าจะประมาณห้าไร่นะครับแล้วก็แปลงเล็ก นะครับ <coughs> ปีนี้ข้าวบางครับก็เลยดันง่ายหน่อยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับข้าวปีนี้ ไม่บางมากบางนะครับแต่รวงใหญ่นะครับ ก็เลยดันมันเลย ก็แต่งรถนี้ก็แต่งมาพอสมควรนะครับ ทำตู้เบานะครับ แต่งเกลียวดันนะครับเสริมเกลียวเอง นะครับแล้วก็ ปากคอเลตหมดเลยตู้เลตนะครับ มีแค่นั้นครับที่ทำนะครับ สายพานสายพานหัวเกี่ยวร่องเดียวนะครับ ก็ไหวอ่ะดันไหวอ่ะ ตรงนั้นน่าจะสวนรวงอ่ะ ดูสังเกตจากเรียกว่าอ่า หนวดกุ้ง มันจะไม่ค่อยหมุนนะครับ เวลาสวนรวงนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยเห็นไหม ถ้ามาจากเนี้ยสวนรวงทั้งหมดเลย <coughs> ก็ถ้าสวนรวงถ้าไปไม่ไหวจริงๆก็กินครึ่งปากเอานะ ผมว่าได้งานกว่านะดีกว่ากินเต็มปากแล้วก็ ติดปากนะครับติดคอแล้วก็ช้านะครับพอช้าปุ๊บหัวเกี่ยวก็ไปเกี่ยว ไปตีข้าวนะครับร่วง เนี่ย เดินพอดีพอดีอ่ะพอดีกับหัวเกี่ยวเลย โอ้ปีนี้โคตรเซียนเลยคนขับอ่ะ มาลงหลายปีแล้วรู้เขาเรียกว่ารู้รู้รู้สภาพข้าวแล้วรู้สภาพรถละ นะครับมันก็ดันมันก็ดันสบายอ่ะถ้าเราไม่รู้เขาเรียกว่าสภาพข้าวเนาะ แล้วก็ไม่รู้ รถน่ะมันก็จะดันยากหน่อย ถ้าข้าวล้มแล้วคุณดันแบบ มิดไม้อ่ะดันสุดอ่ะ มันก็ติดปากติดคออ่ะ มันก็ไปไม่ไหวมันก็เสียเวลา แต่นี้รถเรารู้กำลังรถเรารู้สมรรถนะอ่าสมรรถนะของรถว่าไปได้แค่ไหนนะ แล้วก็สภาพข้าวดูข้าวออก มันก็เลยเกี่ยวง่ายนะครับ ข้าว ข้าวหนาๆอย่างนี้ก็ดูมองว่าไม่หนาเลยเกี่ยวง่ายเลย นะครับจากจมน้ำอ่ะแต่ก่อนอ่ะ ถ้าเป็นปีแรกๆอ่ะไม่เคยเกี่ยวข้าวล้มนะครับจมน้ำแบบเนี้ย มันก็จะตันตู้นะ สำหรับมือใหม่อ่ะตันตู้แน่นอนรับประกันผมก็ยังเคยยังตันอ่ะสมัยแต่ก่อน นะครับแต่ทุกวันนี้ก็ ฝีมือก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ดีขึ้นกว่าเดิมอะครับ ก็อาจจะมีกินบ้างว่าตกหลุมตกอะไร นะครับแต่ก็น้อยอ่ะ <coughs> การเกี่ยวเราก็เกี่ยวเรื่อยๆเอา เก็บเนียนๆเอา เนี่ยไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ โอ้ย เดี๋ยวคงต้องลาไปก่อนนะครับมี สายเข้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับสอสำราญดี channel นะครับ แล้วก็เพจสอสำราญดีนะครับ สำหรับผมนะครับคงต้องลาไปก่อนนะครับฝากนะครับรถเกี่ยว แล้วก็เครื่องอัดฟางนะครับของทีมงานสอสำราญดีด้วยนะครับมีงานข้างคาใดแล้วก็ติดต่อเรียกใช้บริการของพวกเราได้นะครับนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ